สวัสดีครับกับผมอาจารย์ดรศตคุณโฆษาวินทานะครับ ประธานหลักสูตรนานาชาติ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ รีบอัดคลิปเลย เมื่อกี้นะครับ ได้ใช้ Microsoft Teams คุยปรึกษางานนะครับ แล้วก็ Meeting นะครับ พบว่า Microsoft Teams เนี่ยมี Virtual Background แล้วนะฮะ เหมือนที่ผมใช้อยู่ด้านหลังนี้ แต่อันนี้ผมก็ยังใช้ Zoom อยู่นะครับ เดี๋ยวเหตุผลเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเชิญติดตามได้เลยนะครับนะครับ เราก็ตัดเข้ามาใน Microsoft Teams กันนะฮะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ปกตินะครับที่ทุกท่านใช้กันก็คือ Blur Background นะครับ ปกติจะมีแค่ฟีเจอร์นี้ฟีเจอร์เดียวนะครับสำหรับใช้งาน แล้วก็จะไม่มีฟีเจอร์อื่นอีกเลยนะฮะ อยากใส่ background ของตัวเองก็ทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะเขาเพิ่มมาให้เรานิดหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะเป็นเสียงบ่นนะฮะของคนที่ใช้ Microsoft Teams แล้วอยากจะเหมือน Zoom นะครับ อยากจะมีลูกเล่นสนุกๆบ้างนะครับ วิธีนะครับที่จะเปลี่ยน background นี้นะให้กลายเป็นภาพอย่างอื่นนะครับทำด้วยวิธีนี้นะครับ เราเข้ามาที่จุด สาม จุดนะครับ More Action คลิก แล้วก็เข้าที่เดิมเลยครับ ถ้าจำสัญลักษณ์นี้ได้ก็คืออันนี้คือ Blur Background นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะ Show Background Effect เปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับอลองกดดูนะฮะ จะเห็น panel ด้านขวาพุ่งขึ้นมานี่ครับ เรามี option ให้เลือกเพิ่มนะฮะ แต่ก็ยังสู้ซูมไม่ได้อยู่ดีนะครับ เมื่อกี้ผมก็ยังใช้ซูมอยู่เพราะว่ายังไม่สามารถใช้ background ที่เป็นของตัวเองได้นะฮะเขามีจำกัดมาให้เท่าที่เห็นนะครับ เริ่มแรกถ้าเราไม่อยากจะมี background แล้วก็คลิกแล้วก็กด apply ไปนะครับนะฮะหรือว่าเราอยากจะไปอยู่ในภาพภาพไหนนะฮะเราก็เลือกแล้วกด apply ไปนะครับทำได้ดีพอสมควรนะฮะแต่ผมมาเห็นว่าการตัดการตัดของเขาเนี่ยผมว่ายังมีปัญหาเล็กน้อยเนี่ยมือผมหายบ้างมาบ้างซูมเนี่ยจะตัดได้เนียบกว่านิดนึงนะครับจากการที่ใช้มานานๆนะครับวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีที่สุดคือท่านซื้อ green screen นะฮะหรือผ้าเขียวนะครับมาขึงไว้ด้านหลังนะครับ จะสามารถตัดได้งดงามเลยครับเนี่ย grid แบบนี้ไม่มีจะไม่มีอย่างนี้นะฮะเอ่อน่าจะขายทาง Amazon ก็ได้หรือว่าขายใน Lazada หรือใน Shopee นะครับราคาน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับลองหาผ้าเขียวมาขึงดูนะครับจะช่วยได้เยอะเลยนะครับก็มีรูปแบบหลายรูปแบบน่าลองนะฮะผมลองแล้วก็ดูน่าสนใจดีนะครับนี่ครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราเปิดหน้านี้ไว้แล้วนะฮะเราอยากจะเปลี่ยนหน้าอื่นเนี่ยสมมุติเราคลิกแล้วนะครับเรากด preview การกด preview เนี่ยเราจะเห็นที่หน้าเรานะครับแต่ว่าหน้าที่เขาแสดงออกเนี่ยจะไม่เห็นนะครับจนกว่าเราจะกดปุ่มนี้ apply นะครับ ถึงจะเห็นขึ้นมาอ่านะครับ ก็เป็น option เสริมที่ Microsoft Teams จัดให้นะครับ ซึ่งซึ่งดีฮะ ซึ่งดีผมตื่นเต้นนอนไม่หลับนะฮะ เพราะปกติแล้วเนี่ยผมพูดได้ Microsoft Teams เนี่ยนะครับ จะถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างซีเรียสนะฮะ ตั้งใจทำธุรกิจจริงๆนะครับทำงานหนักๆนะครับ ลูกเล่นลูกชนเนี่ยจะสู้ทาง Zoom ไม่ได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงด้านธุรกิจนะครับ ด้านการจัดงานดีกว่า ดีกว่าผมผมพูดได้เลยว่าเขาเตรียมมาเพื่องานซีเรียส อันนี้พูดได้จริงๆนะครับ แต่ว่าตอนหลังผมเข้าใจว่าคงทนการลบเล้าไม่ไหวนะครับ ก็เริ่มออกลูกเล่นมาแล้วนะครับ ยังมีอีกลูกเล่นหนึ่งนะฮะที่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน Microsoft Teams เป็นของ Zoom นะครับ ลูกเล่นอันนั้นเขาชื่อ Breakout Room เราสามารถเอามาใช้จัด session การจัดกลุ่มย่อยได้นะครับ อย่างเช่นผมจัดคลาสแล้วอยากให้มีนักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ สิบ คน กลุ่มละ สี่ คน ในที่สุดนะครับ ผมก็เจอฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ วิธีทำ Breakout Room นะครับของ Zoom เรายังสามารถมอนิเตอร์ได้ด้วยนะฮะ เข้าไปมอนิเตอร์ดูกลุ่มแต่ละกลุ่ม แล้วก็สามารถส่ง message ไปทุกกลุ่มได้ด้วยนะครับ เหมาะกับอาจารย์หรือคนที่จะจัด session ในการแยกประชุมย่อยกับมีห้องประชุมรวมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีในคลิปต่อไปนะครับ คอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอัดแบบเร็วๆ ตอนเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครลองไปเล่นดูนะฮะทำไมผมไม่แนะนำเรื่อง Breakout Room ใน Microsoft Teams นะครับ เพราะมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะจิกกัดในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ บอกไว้เลยว่า Breakout Room เนี่ยเขามีกันสักพักแล้วนะครับ แล้วก็มีคนที่เอาฟังก์ชันเนี้ยมาถามใน discussion ของทีม แล้วเพิ่งจะได้รับการตอบจากปี ถ้าผมดูไม่ผิดเริ่มต้นปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็เพิ่งจะได้รับการตอบเมื่อไม่กี่วันก่อน ก็อันนี้ไม่พูดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่สนุกสนานของ Zoom กันนะครับ Microsoft Teams ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ มีอะไรทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะตามมาตอบนะครับ สวัสดีครับ